วาเลนไทน์
วาเลนไทน์หวานหวานล่าสุด
ครับผม
เขินเลย
อันนี้เกินเหรอ
ครับผมลงมือเป็นเชฟเอง
เอ
อ่
ทำอาหาร
อ
า
ให้เขากินครับก็ ครั้งที่แล้วเขาทำมาให้เรากินครับครั้งนี้ก็เขาทำงานเราก็เลยรู้สึกว่าเออ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของไปทำให้กินดีกว่าอร่อยไม่อร่อยนี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าญาญ่าบอกว่าอร่อยมาก
อ่า อ่า
เป็นเมนูอะไรฮะ
เป็นเมนูอะไรรังสรรค์มายังไงคะ
เป็นเมนูอะไร
เป็นเมนูง่ายๆครับจริงๆก็มีสลัดมีพวก dip นะฮะมีซุปเห็ดแล้วก็มี สเต็กแซลมอนที่แบบว่าทำแบบ ฟิวชั่นหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็คิดเองทำเองอะไรประมาณนี้
คือมันเป็นเมนูที่แบบญาญ่าชอบหรือว่า
เปล่า <laughs> ผมอยากทำไม่เฉยแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะ healthy ดีเพราะว่าเขาน่าจะกินได้แล้วรู้สึกสบายท้องอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า
แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่เราไปซื้อของเองทุกอย่าง
เรียกว่าลงมือทุกอย่างคือจัดการเองเลย
ครับครับ ครับฝึกไปด้วยครับฝึกไว้
เอาฝึกไว้
ครับฝึกไว้
เออ
ตอนอย่างตอนเสิร์ฟนี่มีอธิบายอาหารอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เออเออเออ
ผมไม่มีครับผมกินคนแรกเลยครับผมหิวมาก
การ
ใช้เวลาในครัวมันเกือบ2 ชั่วโมงฮะหิวมากครับผม
อ่า
แล้วเราชมฝีมือตัวเองเราว่าโอเคไหมเรากินเองอ่ะ
ผมเป็นคนที่กินอะไรก็ได้อร่อย
อ่า
ทีนี้ต้องอยู่ที่ลิ้นเขาแล้วถ้าเขาบอกว่าอร่อยแสดงว่าผ่านแล้ว
อ่า
อ่า
ญาญ่าก็จะได้กินอย่างนี้ทุกปี
<laughs> เมนูซ้ำๆแบบนี้แหละครับผม
เออความเซอร์ไพรส์นอกจากทานข้าวกันแล้วมีอะไรมีแบบของขวัญอะไรไหม
จริงๆปีนี้ถือว่า ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากมาย นะครับเพราะว่า ก็มีดอกไม้นะครับแล้วก็คงใช้เวลาอยู่ด้วยกันเพราะว่าอีกวันรุ่งขึ้นก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า เพราะก่อนหน้านั้นก็ให้สร้อยให้อะไรกันไปด้วย
ครับ
รวบหรือเปล่า
จริงๆรวบครับ คริสต์มาสพร้อมปีใหม่ครับ
เออเพราะหวานหวาน
หลายหลายๆคนก็แซว costume เหมือนกันนะณเดชน์เสื้อลายเราเอ้ยเสื้อลายเลือดเรา
ตั้งใจเลยครับตั้งใจเห็นชุดนี้ปุ๊บแล้วกด F เลย
อ่า
แล้วก็ซื้อชุดนี้เก็บไว้สำหรับใส่วันวาเลนไทน์จริงๆผมก็เก็บไว้เผื่อใส่แบบเทศกาลหรือว่าช่วงเวลาที่มันแนวสีแดงอะไรเงี้ยเอาไว้ใช้ได้อีกเยอะ
ถือว่ารอบนี้ทำกันบ้านเตรียมตัวนานไหม
มีเวลาว่างเยอะครับว่างทั้งวันก็เลยแบบว่ามีเวลาเยอะเลย
อ่ะอันนี้คือเราเซอร์ไพรส์เขาไหมเขาเซอร์ไพรส์ไหมว่าแบบ
เขารู้ก่อนไหม
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับผมก็คือแค่บอกว่าเดี๋ยวอาจจะทำอาหารให้กินนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นน้องเสร็จเร็วพอดีก็เลย ผมกำลังจะออกไปเอาดอกไม้ <laughs> เจอกันพอดี เลยบอกว่าเขาบอกจะไปไหนเขาโกหกไม่ค่อยเก่งอะนะเลยว่าจะไปเอาดอกไม้เพราะว่าเขาเสร็จเร็วก่อนเวลาไง
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่างั้นก็ไปด้วยกันแล้วกันอะไรเงี้ยก็เลยพาเขาไป
คำถาม basic เลยชาวเน็ตลุ้นเลยว่ามันจะมีอะไรอยู่ในดอกไม้หรือเปล่านี่คำถาม basic เลยนะ
อ๋อไม่มีไม่มีสิไม่มี
เนี่ย
แล้ว
ยิ้มทำไมล่ะ
ยิ้ม
ยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่มีโอ้โห อยู่ ต้องแบบสถานที่มันต้องแบบอีกที่หนึ่งหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ
แสดงว่ามีคิดเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องประมาณไหน
ผมว่า ผมก็ พอที่จะแบบเข้าใจเขาว่าหรือเข้าใจผู้หญิงแหละว่าจริงๆแล้ว ระเบียงคอนโดก็คงไม่ <laughs> ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะก็เห็นกันหน้าพ่อแม่เขาบ้างนะฮะ
แต่อย่างก่อนหน้านี้มัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณปรินเขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้ปรึกษาเขาได้นะเขาพอ
ใช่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 ผมก็ดูพี่ผมเป็นตัวอย่างนะครับครับ
เหมือนเขาก็หลุดมาว่าเราก็ไปปรึกษาเขาอยู่ว่าแบบจะยังไงดี
ใช่
จริงๆก็คงเป็นธรรมดาที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่มาอาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วนะฮะสัมผัสความรู้สึกตรงนั้นมาแล้วเราก็คุยกับเขาไว้เราก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง
นั่นเนี่ยว่ายากไหมกับการที่จะเซอร์ไพรส์ญาญ่าสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เพราะญาญ่าเขาบอกว่าเขาเหมือน
เขาบอกเขาจับได้ตลอด
มี sense
ใช่เขาจริงเขาเป็นคนมี sense นะเขาเป็นคนเขาจะรู้เพราะผมโกหกไม่เก่งไง
เออ
โกหกไม่ได้ แล้วก็ ผมว่า จริงๆอ่ะเราคิดไว้ได้เยอะมากๆหมายถึงว่าเรา plan อะไรหลายอย่างไว้ได้แต่ถึงเวลาจริงๆผมว่าอะไรที่มัน บางอย่างที่มันเรียบง่ายที่สุด มันอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ที่ระเบียงแน่นอน ครับผม
เออ
แต่ของก็เตรียมไปแล้วเนาะหมายถึงวงแหวนต่าง
ฮะ โอ้ยังไม่ตรงไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ยาก
ๆเออไม่เตรียมเลย
ไม่หลุด
ไม่ได้พงไม่ได้
เนาะ
ไม่หลุดใช่ไหม
plan
เอาไปแทน
ไม่มีเลย
อ่ะ insert ได้